สวัสดีครับนักเรียนครับ ทุกคนนะครับ อาจารย์มนตรีเรียกนักเรียนหมดเลยนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำนิดหนึ่งนะครับ ถ้าคุณต้องการสอบอังกฤษกพนะครับ ครั้งเดียวผ่านนะครับ ไว้ใจเราได้มาติวที่อาจารย์มนตรีรับรองไม่ผิดหวังครับ และที่สำคัญนะครับ อาจารย์คงไม่ต้องบอกแล้วว่าอังกฤษมีความสำคัญยังไงในการสอบครั้งนี้นะครับ เอาไว้คุณมีเวลาจริง ๆ แล้วมาเรียนกับอาจารย์นะครับ รับประกันได้ว่าคุณจะไม่ผิดหวังนะครับ เอาละครับ อันดับแรกดูตัวนี้ก่อน สิ่งที่ข้อสอบจะต้องสอบแน่นอนคือการสนทนา ทีนี้อาจารย์ขอพูดนิดหนึ่งนะครับ การสนทนาเนี่ย มันจะมีประเภทหนึ่งที่เรียกว่า dialogue นะครับคำว่า dialogue เนี่ยหมายถึงบทสนทนาหรือการสนทนา เราเขียนได้สองแบบนะครับ เขียนแบบนี้ก็ได้ เพราะนั้นคุณจำไว้เลยไอ้คำว่า di เนี่ย บอกไว้ก่อนว่า di เนี่ยมีความหมายเท่ากับสอง bi นะครับคำว่า bi ก็มีความหมายเท่ากับสองเหมือนกัน ก็แสดงว่า dialogue เนี่ยมันหมายถึงการสนทนาระหว่างคนสองคนนะครับ คนสองคน ต่อไปครับ มาดูต่อครับ เรามีเทคนิคเยอะแยะไปหมด แต่ในการอัดคลิปตัวนี้ให้คุณเนี่ยได้รู้แนวทางว่าอาจารย์สอนยังไงนะครับ ตัวต่อไปครับคือคำว่า conversation conversation เนี่ย คุณจะเห็นว่าแปลว่าการสนทนาเหมือนกัน แต่เป็นใช้การสนทนาตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปนะครับ มาดูอันดับแรกก่อน con con ศัพท์คำนี้นะครับ มีคำว่าคนอยู่ เมื่อมีคำว่าคนเนี่ย con con เนี่ยหมายถึง โอ้โห หลายคนแน่ คนเท่ากับ together แปลว่าด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจำไว้เลยว่า ศัพท์คำไหนก็ตามในภาษาอังกฤษที่คุณเจอคำว่า con ซึ่งเราเรียกมันว่า prefix จำไว้นะครับ นอกจาก con แล้วมีตัวไหนอีกครับ มีคำว่า com con com cor co นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ต้องการเอาเฉพาะ หนึ่ง con สอง com สาม cor สี่ co และอีกตัวหนึ่งครับ ห้า คือคำว่า col นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคำพวกนี้อยู่หน้าคำไหนก็ตามมันหมายถึงนะครับด้วยกันก็คือจำนวนมาก เพราะฉะนั้นคำว่า conversation ก็หมายถึงการพูดกันด้วยกับคนจำนวนมากนั่นเอง ต่อไปมาดูคำว่า con ตัวนี้นิดหนึ่งครับ con con ตัวเนี้ยคุณเคยเจอคำว่า condom ไหมครับ condom เนี่ยส่วนใหญ่และปกติเนี่ยเด็กจะบอกว่า condom เนี่ยมันแปลว่าถุงอนามัยหรือถุงยาง แต่ทีนี้ condom เนี่ยไม่ได้ใช้คนเดียวถูกไหมครับ ต้องมีคนใช้ร่วมกันนะครับ ตัวต่อไปครับคอนโดมิเนียมครับ อาจารย์ไม่ต้องออก accent นะครับ พูดแบบธรรมดาพอ คอนโดมิเนียม เพราะฉะนั้นเจอคำว่าคอนอีกแล้วครับ เพราะฉะนั้นคอนโดมิเนียมก็หมายถึงว่าการที่คนหลายคนมาอยู่รวมกันนะครับ ในห้องเล็กๆนะครับ ซึ่งในอาคารใหญ่หลังหนึ่งจะมีห้องเล็กๆไว้หลายๆห้องและอยู่รวมกันนะครับเขาเรียกคอนโดมิเนียม ดูตัวต่อไปครับ คือคำว่า cooperative cooperative ก็หมายถึงการทำงานร่วมกันนะครับ การทำงานร่วมกัน หรือที่เราเรียกว่าสหกรณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ทำให้นักเรียนได้เห็นเลยว่าโอ้โหแค่เพราะแค่คำเดียวเนี่ยมันแตกยอดออกมาได้ตั้งเยอะแยะไปหมด เอาละจริงๆแล้วมีเทคนิคเยอะแยะมากเลย แต่พูดอะไรมากไม่ได้ในเวลาแค่ออกใน YouTube นะครับ เอาละอันดับแรกก่อน คุณมาดูเรื่องการสนทนานะครับ มาดูอาจารย์จะยกตัวอย่างข้อสอบก่อนนะครับ ถ้าเป็นการสนทนาระหว่าง A กับ B ระหว่าง A กับ B นะครับ ดูให้ดีนะครับ ในกรณีที่ A ถามมาเช่น อันนี้สอนแค่พื้นฐานก่อนนะครับ บางคนนี่พื้นฐานยังไม่ได้เลยนะครับ ใจเย็นๆนะครับของทุกอย่างเรียนรู้ได้ How are you doing? How are you doing? เมื่อ A ถามอย่างนี้ B จะตอบอย่างไรครับ ดูช้อยที่หนึ่งครับ Break a leg. Break a leg. ต่อไปครับดูช้อยสองครับ Beat me. ดูช้อยสามครับ It couldn't. It couldn't be better. It couldn't be better. Choice. It rains. It rains cats and dog. เอาละครับ คุณดูตัวนี้ให้ดีนะครับอ๋อให้อีกช้อยหนึ่งครับ ช้อยที่ห้าครับ ช้อยที่ห้านะครับ I am speaking I am speaking English. คุณเห็นในโจทย์ข้อนี้ปั๊บนึกคำตอบในใจเลยนะครับ How are you doing?
เพราะฉะนั้นนะครับจำไว้เลยเด็กส่วนใหญ่เข้าใจว่า how are you doing เนี่ยแปลว่าคุณทำอย่างไร หรือบางคนแปลหนักไปนั้นนี่ว่าคุณทำอะไรนะครับ เด็กก็จะไปตอบข้อ ห้า ทันที เด็กจะไปตอบข้อ ห้า เลย บอก I'm speaking English แปลว่าฉันกำลังพูดภาษาอังกฤษอย่างนี้คุณผิดเลยนะครับมันไม่ตรงประเด็นไม่ตรงความหมาย ซึ่งจริงๆแล้วคำว่า how are you doing เนี่ยเขาถามว่าคุณนะครับ สบายดีไหมนะครับ คุณสบายดีไหม เพราะฉะนั้นคำว่าคุณสบายดีไหม นักเรียนก็ต้องตอบสิครับ หาตัวที่ตอบว่าสบายดีกับไม่สบายดี ถูกไหมครับ นี่เอาแค่พื้นๆก่อน ปรากฏว่าเด็กมาดูข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งเด็กจะเห็นแล้วว่า break a leg break a leg ตัวนี้แปลว่าขอให้โชคดีครับ ไม่ใช่แปลว่าขาหักนะครับ ขอให้โชคดี ดูตัวต่อไปครับ beat me เด็กไม่รู้ก็จะแปลตัวนี้ว่าตีฉันสิ ทุบฉันบางคนแปลหนักกว่านั้นอีกครับ ที่รักกระโดดถีบกูเลยนะครับ ไม่ได้นะครับ beat me แปลว่าฉันไม่รู้ ตัวต่อมาครับ ไปเอาข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่เนี่ย it rains cats and dogs it rains cats and dogs อันนี้บางคนแปลน่ากลัวมากครับ บางคนแปลว่า ฝนตก หมา แมวหมา ท้ารมฝน โอ้โห นี่มันแปลได้ยังไงนะครับ ซึ่งจริงแล้วมันแปลว่าฝนตกหนักมากนะครับ แปลว่าฝนตกหนักเหมือนนักศึกษาต้องทราบไม่ทราบไม่ได้ครับ เหลือข้อสุดท้ายที่จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดคือข้อสามนะครับ ข้อสามเราตอบว่า it could be better it could be better หมายความว่าสบายมากๆนะครับ สบายมากๆ เด็กบางคนก็ไม่ตอบข้อนี้ละครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาเห็นคำว่าอะไรครับ could not เขาก็ลองคิดว่ามันไม่ดี มันจะแปลว่ามันไม่ดีกว่า เพราะฉะนั้นเด็กเลยไม่กล้าตอบนะครับ ซึ่งจริงๆคำตอบที่ถูกคือ it couldn't be better นะครับ แปลว่าสบายดีมากๆ ทีนี้ไปมองอย่างอื่นไม่ได้ก่อน อย่าเพิ่งไปข้ามตัวยาก อย่าเพิ่งไปเรียนตัวที่คุณคิดว่าต้องยากมากๆ ไม่ใช่ ตัวนี้เป็นพื้นฐานในการสนทนา ซึ่งต้องใช้ในการสอบแน่นอนนะครับ อันดับแรกอาจารย์อยากให้คุณมาดูความหมายของคำว่าสบายดีไหม ไอ้คำว่าสบายดีไหมเนี่ยมันมีคำถามไม่ใช่เฉพาะถามแต่ how are you how are you ไม่จำเป็นครับข้อสอบไม่จำเป็นต้องออกต่อออกแต่ how are you ข้อสอบสามารถถามว่า How are you doing? How are you doing? นะครับ หรือก็สอบถามอีกได้ว่า How are you going ได้อีกครับ How are you going ครับ แปลว่าคุณสบายดีไหม หรือคำถามอาจจะถามว่า How's life treating you? How's life treating you ได้อีกครับ หรือคำถามอาจจะถามคุณว่า How have you been? How have you been? อันนี้ก็แปลว่าคุณสบายดีไหมนะครับ คุณสบายดีไหม เพราะฉะนั้นนะครับคำถามจำไว้ด้วยว่า อย่ามองประเด็นเดียวว่าเราต้องมีพื้นฐานรู้แค่ how are you นะครับ ตัวอื่นมีคำถามอีกตั้งเยอะแยะ ในการใช้ถามว่าสบายดีไหมนะครับ ทีนี้เราเนี่ยจะให้ลูกศิษย์ดูตัวนี้ต่อนะครับ เอาแค่ข้อเดียวนี่แหละครับ ข้ออื่นไม่ต้องพูดถึง ข้อต่อไปนะครับเอาข้อต่อไปยังไม่ต้องพูดถึงก่อน เอาตัวนี้ก่อน ไอ้คำว่า dialogue เนี่ย โอ้โห สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์สอนเนี่ยอาจารย์จำได้เลยเด็กบางคนอ่านคำนี้ว่าอะไรรู้ไหมไดอะโลกูเอะโอ้โห อ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นผสมอังกฤษนะครับ เอาละมาดูความหมายต่อไปนี้ครับ ความหมายคำว่า ฉันสบายดีนะครับ ฉันสบายดี คุณตอบแบบนี้ได้ครับ อันดับแรกครับตัวหากิน I'm อะไรครับ I'm fine ตัวต่อไป I'm อะไรได้อีกครับ I'm very well ก็ได้ครับ ต่อไปครับ ฉันสบายดีพูดว่าอะไรได้ครับ Tip top thanks Tip top thanks อันนี้ก็แปลว่า ฉันสบายดีนะครับ Tip top thanks อันนี้แปลว่า ฉันสบายดี ต่อไปครับคำว่าฉันสบายดีอีกตัวหนึ่งนะครับ Top of the world Top of the world เขียนลงไปครับ Top of the world Top of the world แปลว่าฉันสบายดีนะครับ ตัวต่อไปครับ สบายดีครับ Never better Never better ตัวนี้ก็แปลว่าฉันสบายดีนะครับ ฉันสบายดีนะครับ นี่เป็นแค่คร่าวๆไม่มีมากกว่านี้ครับ แต่เอาเท่านี้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูครับคำว่า แล้วความหมายว่าฉันไม่สบายล่ะ อาจารย์ขา ฉันไม่สบาย โอ้โห เอาตัวพื้นก่อน ฉันไม่สบายนะครับ I am not fine thank you ก็คือฉันไม่สบาย ถูกไหมฮะ ตัวต่อไปครับ ฉันไม่สบายครับ I am not well I am not well ตัวต่อไปครับ I am unwell. I am unwell. ฉันไม่สบายครับ ตัวต่อไปครับ ฉันไม่สบายอีกนะครับ I am feeling I am feeling a little off off นะครับ O W F นะครับ off color. I am feeling a little off color. I am feeling a little off color. อีกตัวเดียวครับคำว่าฉันไม่สบายนะครับ I am under I am under the weather. I am under the weather. อันนี้ก็แปลว่าฉันไม่สบายนะครับ ต่อไปครับนักเรียนครับ เมื่อนักเรียนทราบตัวนี้อาจารย์ขอพูดถึงคำว่า it rains cats and dogs นิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ใช้ในการสอบบ่อยๆนะครับ อาจารย์จะขอพูดตัวที่เกี่ยวกับ dog นิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนคนไหนที่กำลังจะสอบนะครับ ต้องให้ได้ตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้จะทำให้คุณเนี่ยเก่งนะครับ เก่งขึ้นมาอ้าวดูนะครับ คุณเรียนเมื่อกี้คุณบอกว่า it rains cats and dogs ถูกไหมครับ it rains cats and dogs ถูกไหมครับ ต่อไปคุณมาดูตัวนี้ครับ ถ้าคุณเจอคำว่า go to the dogs go to the dogs คุณจำไว้นะครับ ตัวนี้แปลว่าแย่ครับ แปลว่าแย่ครับ เขียนลงไปนะครับ go to the dogs แปลว่าแย่ ต่อไปมาดูคำที่เกี่ยวกับ dog อีกครับ work work like a dog อันนี้แปลว่าทำงานหนักนะครับ อย่าแปลว่าทำงานเหมือนหมา อันนี้แปลว่าทำงานหนัก อาจารย์ไม่พูดนอกเรื่องเล่นตลกตลกนะครับ เอาไว้ในห้องนะครับ ตรงนี้ออกไปเป็นสื่อตลกมากไม่ได้นะครับ จริงๆแล้วเป็นคนสอนสนุกมาก และเป็นคนตลกมากนะครับ ต่อไปครับ ถ้าคุณเจอคำว่า dog tired dog tired ตัวนี้แปลว่าเหนื่อยมากครับ อย่าแปลว่าหมาเหนื่อยนะครับ แปลว่าเหนื่อยมาก อีกตัวเดียวครับคำว่า dog days ใช้ได้เลยครับช่วงนี้ dog days ไม่แปลว่าวันของหมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะคิดว่าเป็นวันของคน สักอาทิตย์หนึ่งวันของคนสักสามวันวันของหมาสี่วันไม่ใช่นะครับ dog days แปลว่าร้อนมากครับ dog's day แปลว่าร้อนมากสังเกตเวลาหมามันเนี่ย ร้อนมากๆมันจะ นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ทำให้เราได้เห็น และอีกตัวนึงครับ เมื่อตะกี้ที่อาจารย์เจอก็อยากจะบอกนักเรียนนิดนึงครับคำว่า off นะครับ O W F off ตัวนี้เป็นตัวสำคัญเลย คุณนึกไม่ถึงเลยว่า ไอ้คำว่า off O W F off เนี่ยมันมีผลยังไง เช่น ถ้าเราพูดบอกว่า the fish the fish is off the fish is off อันนี้มันแปลว่าปลาเน่านะครับ ปลาเน่า จะเห็นเลยว่าถ้ามี off อยู่เนี่ย แสดงว่าความหมายเป็นลบ The fish is off ปลาเน่า ดูต่อครับ Your English Your English ไม่ค่อยจะติด Your English is off นะครับ Your English is off ก็แสดงบอกว่าภาษาอังกฤษของคุณแย่มากนะครับ Your English is off นะครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเจอคำว่า off off อย่างนี้คุณจะทราบและคุณจะรู้นะครับ ต่อไปครับ อาจารย์จะขอพูดนิดหนึ่งนะครับ ถ้าในกรณีที่คุณสังเกตไหม A คุยกับ B เนี่ยคุณดูระดับคนคุยด้วย ถ้า A กับ B เป็นเพื่อนกันศัพท์ก็จะอีกแบบ ถ้า A กับ B คุยกันเป็นครูกับนักเรียนศัพท์ก็จะอีกแบบ ถ้า A กับ B คุยกัน A เป็นหมอ B เป็นคนไข้ ก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์บอกเลยว่านี่เป็นแค่พื้นฐานนะครับ เป็นแค่พื้นฐาน และมันมีอยู่ข้อสอบนะครับ ที่เขาออกสอบมาคุณเชื่อไหม เด็กเจอคำนี้เด็กตอบไม่ถูก ถ้าอาจารย์ออกข้อสอบเนี่ยอาจารย์มาจากข้อสอบเลยนะครับ แต่อาจารย์ไม่ต้องขึ้นกระดานแล้ว ให้คุณรู้จักศัพท์คำพวกนี้ว่ามันยากตรงไหน และมันง่ายตรงไหน You bet อันนี้แปลว่าแน่นอนนะครับ แน่นอนครับเท่ากับ absolutely ครับ absolutely นะครับ you bet เนี่ยเท่ากับ absolutely แปลว่าแน่นอนนะครับอย่าไปบอกว่าคุณตีไม่ได้ you bet absolutely นะครับแปลว่าแน่นอนอ้าวดูตัวต่อไปครับ ดูตัวต่อไปเลยนะครับ ขอพูดคำว่า homesick นิดหนึ่งศัพท์พวกนี้จะมักจะเจอในเรื่องของการสนทนา อาจารย์จะพูดเรื่องของการสนทนามาให้นะครับ homesick อันนี้แปลว่าอะไรครับ คิดถึงบ้าน ถูกไหมครับ คิดถึงบ้าน นักเรียนครับ แต่ถ้านักเรียนเจอคำว่า sick of home Sick of home อาจารย์พูดว่า sick of home นะครับ สังเกตไหมอาจารย์ไม่พูดว่า sick of home ฝรั่งไม่พูด ฝรั่งพูด sick of home sick of home นะครับ ตัวนี้จะเชื่อมกัน sick of home แปลว่าเบื่อบ้านครับ แปลว่าเบื่อบ้าน เพราะนั้นไม่ต้องแปลกใจหรอกบางคนทำไมอ่านคำนี้นะครับ ถึงไม่พูดคำนี้ว่า แทง you แทง you แปลว่าเดี๋ยวฉันจะแทงเธอไม่ใช่ทำไมเขาพูดว่า thank you thank you เพราะเสียง K มันไปเชื่อมกับเสียงนะครับตัว U นะครับเป็น thank you thank you ไม่งั้นเดี๋ยวบางคนสงสัย อาจารย์ขาทำไมตัวนี้ไม่อ่าน I love you คะทำไมตัวนี้อ่าน I love you นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือความแตกต่างนะครับนักเรียนครับ อาจารย์ก็ขอจบเรื่องการสนทนาพื้นฐานหนึ่งข้อที่เป็นพื้นฐานให้คุณก่อนนะครับ แล้วถ้าคุณต้องการเทคนิคเยี่ยมๆสอบครั้งเดียวผ่าน ไปที่มนตรีติวเตอร์นะครับ ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่ง รับรองคุณไม่ผิดหวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสอบภาษาอังกฤษกพอังกฤษนายร้อย ภาษาอังกฤษของเด็กราม รับประกันได้ผ่านและเกรดดีนะครับ และเดี๋ยวเรามาดูคราวหน้าอาจารย์จะมาสอนเรื่อง reading ให้นักเรียนดูอีกนะครับ